ทำไม คนนี้แบตเต็มเหรอ คนนี้แบตเต็ม นี่แบตเต็มเหรอ
โยนครับนี่ อันโยน อันรุ่นนี้เขาหัวแล้วก็ตัวเลยนะคอไม่มี หัวหัวแล้วตัวเลย แต่มันเหมือน เหมือนขาหมูจริงครับ แบะแบะ นี่ผมเกาได้เหมือนกันนะครับนี่ อ่ะโชว์หน่อย อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับฟ้าบ เขาว่าตื่นกันแต่ตีห้านะครับบางคน ตีสามก็มีนะครับ ออกมา ออกได้เปล่า ออกได้เปล่าออกมา เอ้ยเอ้ยออกไป ออกไม่ได้แต่เข้าได้ เดี๋ยวเอาไปให้นักท่องเที่ยวดูใกล้ๆนะครับแล้วเราลากไปให้นักท่องเที่ยวดูใกล้ๆ ใครสนใจกิน <laughs> ผมก็เหมือนเลย เหมือนมากเลยอ่ะ เหมือนพะโล้เลยอ่ะแบบ เหมือนเหมือน หันหน่อย ได้อาบน้ำให้ ชิวๆ ชิวๆอ่ะกิน